สวัสดีครับพอผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินคร
สัวัสดีจ้ะพี่น้อง
บ พากันออกหาอยู่หากินอีกแล้ว พากันมาหาหน่อไม้ อยู่น้ำนา เห็นมีหน่อนึง
เมื่อเช้าเห็นสาวติ๊กมาวิทย์ปลาเลยเห็น แนมเห็นขึ้นหน่อไม้ ยังหน่ออันนั้นอยู่เลยก็เลยว่าชวนแบบกินมาเอาไปแกง เอาได้ปะล่ะ ทิ้งตรงนี้นะ <laughs> ลองครับ
ขอโทษ แล้วให้แล้วนาแล้วบอกเคน
โหน
ยังเสียวออกอยู่หน่อไม้นี่ ต้องให้มัน สูงดอกสติ๊ก
สาวติ๊กบอกเอาไผ่บ้านสาวติ๊กจะเอาไผ่กิมซุง
มันเป็นหนาม เพราะว่าเบาเคนเอา ไผ่ทนแรงหรือไผ่กิมซุงมาแล้วเนาะ
มาพี่มาทางเบิ่งทางที่บอกคือ
ก็เลยสิ
มาเก็บผักกระแยงนำ
สิเอาออกหมดเลยไผ่นี่มันเป็นหนามกินยาก แถมปีละเทื่ออีก ได้กินหน่อเนาะ ชุบ อ๋อไหลลงนี่แหละ หง่ำหน้านำแหละ มุมนี้ แต่งเอาใหม่ ปอกไปเลยแหละเนาะ
ไปเลยหน่อเดียวพอเลย
หน่อเดียวโอเค
เอาไปทุบแกง
คุณเนาะ
สะใจว่าโอ้ยลม
โอ้ยลมหนาวจ้า
ลมหนาวมาแล้วเด้อ
เสียงกระซิพาก็เป็นเปลี่ยนเนี่ยเด้อ
พากันเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาว
เป็นเป็นไอ ไข่ ธาตุไฟเข้าแทรก
<laughs>
<laughs> อาจจะป่วย
เก็บผักกระแยงมาเลย
นี่มีข้าวกระเนียงพร้อม
ฝั่งนี้ยังกินผักขาบ่ได้เป็นหวัดเป็นไอยังที่กิน
ครับ
บ้านบ้านแถวติ๊กว่ามันเป็นของแสลงผักขา
ทำให้ปวดหัว
บ้านพี่น้องก็สิคือกันหั่นแหละเนาะ เป็นหวัดเป็นไอก็สิยังบ่กิน
ผักที่มี กลิ่นแห้งๆเนาะ
แม่น บ่เฉพาะแต่ผักไอ้ผักขาหั่นล่ะ
นั่นน่ะ
สะตอไปซั่นน่ะ
สตอก็บ่ได้
กระถินไปซั่นน่ะ
กระถินก็บ่ได้เด้อ เจ็บหัวเติมเด้อ โอ้ยเสียงไผ่ลั่นออดแอดออดแอดออดแอดเลย
หน้านี้เลย
หน้านี่เนี่ย
รอรถเกี่ยวพี่น้องจ้าเข่าก็ได้ถามว่ามันเกี่ยวได้ระบบมันก็ได้แหละแต่ว่ารถเกี่ยวกับคิวยาว
คิวยาว
ธรรมดาเนาะมันเกี่ยวพร้อมกันหลายคน
พอขอหก รถเกี่ยว
รอรถเกี่ยว เข่าก็ยังโบถึงกับ อันนั้นดอกจากยัง
ยังเขียวอยู่เนาะ
เขียวอยู่ก็มี
เขียวอยู่ก็มีน่าสิพอดี วันจันทร์อังคารนี้
ไผ่บ้านข้อเสียเพิ่นมีหนามแล้วก็ คันคายพร้อม
นี่ พอเพิ่นนี่เลย เอาไผ่ทนแรงไผ่กิมซุงมาปลูกเอา ดูแลดีๆให้ได้กินมัดปีได้เนาะ
แม่นจ้ะ
แหนงก็ได้ฮักมัดปี ถ้าบ่าวเคสาวติ๊กได้พากันออกมาอยู่ให้อยู่นาอะไรกัน สิ ซักน้ำบาดาลฮดแบบนี้เนาะ
เจาะน้ำ
เจาะน้ำฮดมันจะได้กินมัดปีแต่
โอ้ย เห็นแหนง
แหนงด้วยติ
เอาไปทุบตื่นก่อน
เออ แหนงน้อย นะ โอ้นี่แหละ
โอ้
น้ำเกาะแข้งเกาะขา
หน่อเบิ่งกันดิมีบ่
นี่ก็ติ๊ก
มันบ่ใหญ่อยู่ดิ
เอานางดินเนี่ย มันแห้งมาแล้ว
ขาดน้ำเนาะนี่ดิ
แม่น มันแห้งมาเลย เดี๋ยวพักกระเยง
นี่ ให้ดิดอกสีม่วงม่วง
<laughs>
เบิ่งเขาที่ก่อน มีไหมหน่อไม้นี่นี่บอกกิน
สิได้
นั่นดิ แต่ว่าหาเอาหน่อเดียวนี่พอแกงเลยเอาไว้อย่างมื้ออื่นมื้อฮืออย่างมาเอาใหม่ดิ
แต่อย่าเอาไว้นานได้ มันสิสูง
นี่ดิ
เออ
โอ้ แรงไปมันก็ยังออกหน่ออยู่เนาะ
มาดิมาดิ
มาดิ
เหลืองเหลือง
หน่อนึงอยู่
หน่อนึง มาเกิดเมื่ออื่นมาฮือหาเมนูโลด
เอาไปเผาซุปเลย
เนาะ
มื้อนี้กินแกงมื้อใหม่กินซุปเลย
ซุปมืดมาเอาซุปมา
มาเก็บผักกระแยงก่อน
ไม่งั้นที่ สิเบิด
กินคำนี้ก็พอละแต่ว่า จะเอาไปแกงหลายพอกินบ่เบิด
ดีนะนาเฮาบ่มีดอกอันนี้หลายเนาะสติ๊กเนาะ บางทีเห็นไปตากข้าวเต็มเลย
รถเกี่ยวฮะนะ
นี่แหละดอกข้าวอะ ไปตากเต็ม ไปแย่งเบิดนึง
บ่มีจ้ะนาสติ๊ก
นาสติ๊กบ่มีมีหน่อยเดียวนี่แหละพอได้เห็นเดี๋ยวนี้แหละ
เขียนพาพี่น้องคิด ดอกม่วงม่วง แกง
กะยิง
แกงใส่หน่อไม้
อาจจะกำนึงบะ
จะกำอยู่
ดอกงามๆ
ก็ตากไว้ก็มีดอกแต่เฮายังมีดอกสดอยู่ก็เฮาก็เก็บดอกสดเอา
เนาะ ดอกสดๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
งวงเข่าก็งามงามเด้พี่น้องเอ้ยซ้อนๆอยู่ได้ฟู นี่เด้มันยังประมาณนี้อยู่จ้ะมันยังปนเขียวอยู่
มันยังปนเขียวอยู่เนาะ
ยีจักสองสามมือพอดี
ยังบอก ยังบอกเหลืองเต็มที่นี่ดิ ยังปนเขียวอยู่
มาทางอยากเริ่มเมื่อยยืนท่าแล้วอยากนอนแล้วว่าซั่น
โอ้ฝนมาเมื่อหันแหละ
ฝนแห้งอยู่มือค่ะเข่าล่มเลย
ความล่มเลย
ไป
ยืนสวยๆอยู่ฝนแห้งอู้เอานี่นี่นี่เอาเป้านี่เนี่ยสติ๊ก นี่ ไอ้ยังเป้านี่ สวย เนี่ย โอ้ยมีกรอบมันแล้วเข้า
อืม
อันนั้นอันนี้
ดอกผักกระแยงสีม่วง นี่เด้
นี่สีเหลืองเอ้า แก้หวัดแก้ไอหายไวๆเด้อ
<laughs> ดอกขี้กากเลยเนาะเอิญ
<laughs> เดี๋ยวขี้กะ
งามเด้
มาเศร้าจักเทื่อ
เศร้าจักเทื่ออากาศนี่แหละ
จนสามีเป็นนำเลยนี่
<laughs> ติดกันเทื่อนน่ะ
<laughs> นี่กันเดินหน้า
ไปเมื่อแกงจะบัดนี้
ไป
เอากล่องหล่นมาเนาะคุณดกดก
นะ บ่ได้ตายได้เห็นเนาะมีแต่หมากไว้ต้อยเลย
ใบมันหล่นแล้วเหลือแต่หน่วยแล้วบัดนี้
ไปกลับบ้าน
หน่อไม้ต้มจืดแล้วจ้าคั้นน้ำใบยะนางใส่บัดนี้เทน้ำเก่าออกแล้วก็ใส่น้ำ ใบยะนาง เครื่องแกงพริกข้าวเบือหอมแดง แล้วก็ตามด้วยเห็ดกับ มะอึ
อืม เห็ดปวก
เทลงเลย
เครื่องแน่นๆ
คราวนี้ก็รอให้น้ำเดือดค่อยใส่ น้ำปลาร้าจ้า
มาเด้อมาเด้อไผอยากเตรียมทิปเข้ามาเด้อแกงหน่อไม้ใส่เห็ด เดือดแล้วก่อนหน้านี้สติ๊กใส่น้ำปลาเดกกับ หนอนไหมเนาะสติ๊กเนาะอืม
จ้า
ใส่หนอนไหมด้วย ตามด้วยผักกระแยง
ผักกระแยงคือขั้นตอนสุดท้ายแล้ว รอให้ผักกระแยงหอมก็เป็นอันว่าสุกเรียบร้อยพร้อมกินจ้าบัดนี้ กระแยงออก ให้กินผักกระแยงออกก่อนไปที่แน่หันบ่ได้กินพี่น้องจ้า เอาอย่างกินอย่างแห้งๆก็บ่ได้กินหรอกช่วงนี้เป็นหวัด อาจ้ะสุกเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟมากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้องจ้า
เรียบร้อยแล้วเมนูของเรา แกงหน่อไม้ฮ้อนๆแล้วก็นี่แกงเห็ด
แกงเห็ดบด
ใส่
ซื้อตลาด
หมากบวบ
<laughs> สามขีดห้าสิบเมื่อวานในบ้านสติ๊กบ่ค่อยมีของจะบ่มีบ่องหาคือที่อื่นเนาะ
<laughs> แกงฮ้อนๆกับบรรยากาศลมหนาววอยๆเนาะสติ๊กเนาะ
เป็นอึมครึมเดี๋ยวบดเดี๋ยวแดด
มาแซ่บนำกันครับ มาแซ่บนำกัน
มามาพี่น้องมา สดร้อนๆไม่อยากเว้าหลาย เจ็บคอ ตรวจจะก็ขึ้นสองขีด
ไม่เป็นดอก
เขาเห็นว่า ไข้หวัดเนี่ยนะจ๊ะ
วัด
ไม่ได้ไปใส่เนาะ
เราเป็นอยู่ไม่ได้ดอก
อาการมันหันอยู่ได้เนาะ
มือ อืม
ไข่เจียวใส่หอมแดงได้หลาย
ดูรสชาติอยู่นะ แซ่บหนู
แต่ไม่ได้กิน
อืม
มันเป็นหวัดเนาะ
เห็นไหมฉันจะบอก
อืม กินหอมแดง
อากาศ มื้อนี้จะแดด บ่บ่ปานใดเนาะ
เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดอยู่
ทำให้อากาศเย็น
ลมวอย
มีลมวอย
ๆตักตอนมาอึก่อน
ๆพรุ่งนี้น่าจะเริ่มเริ่มหนาว
เอ้ยมันหนาวในห้องเดี๋ยวนี้
ร่างกายเฮานี่นะปรับตัวบ่ทัน เราจะทันฮ้อนอ่ะ อืม
ลิ้นก็ยังจะขมๆจักหน่อย
ใครได้แบบเพื่อน
อาการของคนเซาไข้ใหม่ๆเนาะ
<laughs> แม่
มันเขาสิปากขมมันนะ สดร้อนๆช่วยได้อยู่
ไม่ได้ แกงหน่อไม้กินแกงใส่มะอึนี่หรือฟักทองนี่แซ่บ มัน มันก็หวานเพราะ
ปลาที่หามื้อเช้านี่ก็ สติ๊กเอ็ดปลาจ่อมไว้แล้วก็ตัวใหญ่หาตากแดด
อือฮึ
แผ่ตากแดด ส่วนพวกปลาเข็งปลาดุกขังไว้อยู่ ไปเจียว
ตำแจ่ว
ผักหลายหน้านี้คือเมนูอย่างบอกกับตำป่นอย่างเดียว
กินผักหลายๆเนาะ เดินตลาดเจอแต่ ซื้อแม่ผักเนาะแม่ผักขายดีดียามเนี่ย
ปลูกทุกบ้าน
จักหน่อยก็มีเบิดกูเฮือนแล้วบัดนี้ อืม
หิวข้าวเที่ยง
ครับ หิวน้ำแบบเพิ่งกิน ได้เต็มที่ เมื่อวานเป็นไหนกินไหนก็ขม ขมปากขมคอ มื้อนี้กินได้หลายเนี่ย
เนี่ยจากกับข้าวเพราะว่ากินข้าวเที่ยงกับแม่แต่ว่าเผื่อได้กินก็เกือบแรง
แซ่บอยู่นะ แกงหน่อไม้เครื่องแน่นๆ ใส่เห็ดปวกพร้อม <laughs> นั่นนี่ก็พากันกินข้าวกินน้ำมาสติ๊กเนาะ
จ้า
เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า